หาที่หว่านแห อยู่หนองสิ หาตกปลาขับรถหาที่หาหมายตกปลาอยู่หนองสิ มาเจอรถแมคโครกำลังทำงาน ระหว่างที่รอดูรถขุด มาเบิ่งคนซิดเบ็ดอันนี้ คนตกปลามาแล้ว ตกปลาหนองสิ สงสัยปลากินเบ็ดไว้แถวนี้ผมบ่ได้มาโดนแล้วนะ คันมีคนลงนี่แสดงว่า ปลากินเบ็ดนี่นี่ เอาละครับฝูงปลากับรถแมคโคร อะไรจะหลบอะไร ปลาด้วย ไฟมาแล้ว ดูรถแมคโครทำงาน รถกำลังขุด คลอง ขุดถนน จะวางท่อระบายน้ำ น้ำจะได้ไม่ท่วม ขุดก็เจอรถทำงานแล้ว อ่า ได้ปลาแล้วพี่น้องปลาอะไรก็ไม่รู้ อ่าเดี๋ยวปลากินแรงแล้ว นี่หมองลง ตอนวันบ่ได้ตั้งครับ บ่ได้ตั้งกล้อง